อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะกับ CEO ค่ะพบกับดิฉันเช่นเคยนะคะสุพนาภัทรเมธาวรกุลค่ะทุกวันศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหลากหลายผู้บริหารหลากหลายความสามารถหลากหลายธุรกิจนะคะมาแชร์ร่วมพูดคุยนะคะใช้หลักธรรมะอย่างไรในการประยุกต์ใช้ในการบริหารองค์กรบริหารโรงงานนะคะบริหารลูกน้องเพื่อให้บรรลุเป้าหมายค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็แขกรับเชิญของเราเป็นนักเขียนค่ะแล้วก็มีท่านผู้ชมค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็โทรเข้ามาในรายการนะคะทางทีมงานก็จัดส่งหนังสือไปให้แล้วนะคะก็มาจากนครปฐมค่ะแล้วก็เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเป็นอาชีพที่ติด1ใน5ของประเทศทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าอาชีพนั้นคืออาชีพอะไรคะ ท่านเป็นวิศวกรหนุ่มไฟแรงค่ะที่บุกเบิกโรงงานมากว่า10ปีขอต้อนรับ คุณสมปิติอัศวะรุ่งเรืองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเมเทคเพลตติ้งจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอยากทราบความเป็นมาของบริษัทนี้นะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็เป็นธุรกิจประเภทไหนคะ
ครับก็บริษัทไทยเมทเทคเพลตติ้งนะฮะก็ก่อตั้งในปีพุทธศักราช
ค่ะ
2543 นะฮะก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
การให้บริการชุบผิวโลหะนะบนชิ้นส่วนของยานยนต์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมาทำธุรกิจประเภทนี้นะคะ
ครับ
ทางคุณสมปิติเนี่ยมีการวางแผนแบบไหนมาก่อนไหมคะ
ครับ ในเรื่องของการวางแผนนะฮะ
ค่ะวางแผนการตลาดนะคะค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
ผมก็ดำเนินการคือสร้าง ความมีโชคให้กับตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ โชคยังไงคะ
โชคนี้ก็คือมีความหมายนะฮะ
ค่ะ
คือโอกาส
อืมค่ะ
นะฮะ ก็คือตัวสระโอนะครับ
ค่ะอืมค่ะ
แล้วก็ความชำนาญ
ค่ะ
นะฮะคือตัวชอช้างแล้วก็ความพร้อม
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะผมถือว่า
ค่ะ
คนเราเนี่ยจะมีโชคได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีความพร้อมความชำนาญแล้วมาเจอกับโอกาสที่ดี
ค่ะ อ๋อก็คือมี3อย่างนะคะโชคก็คือโอกาสความชำนาญความพร้อมนะคะรวมกันเป็นโชคของทางคุณสมปิตินะคะแล้วลูกค้ากลุ่มเป้าหมายล่ะคะของโรงงานเนี้ยค่ะ
ครับ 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 กลุ่มเป้าหมายของผมนี่ก็เป็นลูกค้ากลุ่มของบริษัทญี่ปุ่นร่วมทุนนะฮะ Joint Venture ที่อยู่ในประเทศไทย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างเช่น
ครับ ตามนิคมต่างๆเช่น
ค่ะ
บริษัทชั้นนำนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะมีเกี่ยวกับHonda Group นะฮะ
อ๋อ Honda Group ค่ะค่ะ
ทางไทย Honda นะครับแล้วก็มี Mitsubishi Motor นะครับ
ค่ะอืมค่ะ
ก็หลายๆบริษัทครับ
อ๋อหลายๆบริษัท
ครับ
เลยนะคะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับกลุ่มของไทย
แล้วณตอนนั้นที่ทางคุณสมปิติเนี่ยก่อตั้งโรงงานขึ้นเนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไรที่ เป็นจุดที่ทำให้เกิดชนวนว่าเราจะต้องทำแล้วนะคะเพราะว่ามองบางครั้งเนี่ย ธุรกิจเนี่ยอาจจะสืบสานต่อจากบรรพบุรุษพ่อแม่นะคะแต่คุณสมปิติเนี่ยดิฉันทราบมาว่าเป็นผู้บุกเบิกเองเลย
ครับ ครับผมครับก็ตรงนี้
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมเรียนก็คือ
ค่ะ
เราสร้างความมีโชคให้กับตัวเองนะฮะ
อืมค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาสร้างธุรกิจของตัวเอง 2543 นะฮะ
ค่ะ
ผมก็เป็นลูกจ้างนะฮะลูกจ้างบริษัท
อืมค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของ Slit Coil Center เราก็ไปสร้างระบบ
ค่ะ
นะฮะทำระบบเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์
อืมค่ะ
นะคือผมเรียนจบทางด้านนี้มานะฮะทางด้านคอมพิวเตอร์
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราก็วางระบบตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างความพร้อมให้กับตัวเอง
ค่ะ
นะฮะสร้างความพร้อมโดยการที่จะเข้าไปศึกษาเข้าไปวาง ไป System Analysis นะฮะเข้าไปวางระบบว่าระบบต่างๆของ
ค่ะ
ในแต่ละองค์ในแต่ละแผนกนะฮะจะต้องทำอย่างไรนะฮะแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะไปศึกษาในทุกแผนกทั้งหมดขององค์กรทำให้เราเรียนรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องทำอะไรในอนาคต
อืมค่ะ
นะฮะแล้วเราก็มาสร้างมาเป็นเปลี่ยนบริษัทมาอยู่โรงชุบนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเราก็จะสร้างความชำนาญของเราแล้วว่า
ค่ะ
ตัวเราเนี่ยจะมีความชำนาญทางด้านไหนบ้าง
อืมค่ะ
นะครับ
จบวิศวะด้านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะแต่ว่ามาเปิดโรงงานด้านนี้นะคะ
ครับ นะฮะเกี่ยวกับเคมีครับ
ค่ะเคมีเลย ใช้หลักการอะไรคะที่จะต้องนำมาประยุกต์ใช้ compare กันซึ่งจริงๆแล้วในด้านสาขาเนี่ยอาจจะไม่ตรงเสียทีเดียวนะคะ
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยใช้หลักการอะไรคะ
หลักการในการที่จะ สร้างความสำเร็จให้กับเราเองนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ เราใช้หลักอิทธิบาท4นะฮะคือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา
อืมค่ะ อืมอันนี้คือทางธรรมนะคะ
นะ ฮะนี่คือทางธรรมแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราคงจะไปสอนลูกน้องโดยตรงว่าคุณต้องมีฉันทะนะอย่างนี้คงไม่ได้
อืม ค่ะ
นะฮะผมก็
บางทีก็จะไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็เปลี่ยนว่า
ค่ะ
คนเรานะมันจะต้องประกอบด้วยความตั้งใจ
ค่ะ
นะฮะความรับผิดชอบ
ค่ะ
นะฮะมีผลงานนะฮะแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์นะฮะแล้วไม่ลืมตนนะฮะซึ่งความตั้งใจนะก็คือฉันทะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉันทะก็จะบอกว่าพอใจในสิ่งนั้นนะฮะเราก็มีความตั้งใจในการทำงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานไปแล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะ ทำทุกๆอย่าง
อืมค่ะ
นะฮะ ความวิริยะก็คือความภาคเพียร นะฮะคนเราจะต้องมีความภาคเพียรก็คือเราจะต้องมีผลงานที่เกิดขึ้นเมื่อเราภาคเพียรแล้วมันจะมีผลงานออกมานะว่าเราต้องทำอะไรบ้างผลงานนี้ออกมาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถัดจากนั้นก็เรื่องของจิตตะ
ค่ะ
นะจิตตะก็คือความเอาใจใส่ฝักใฝ่นะฮะแสดงว่าเมื่อเราจะต้องมีความรับผิดชอบ
ค่ะ
นะฮะเราถึงจะ ทำงานทุกอย่างได้สำเร็จนะฮะตามที่เราตั้งใจเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับสุดท้ายก็คือวิมังสานะฮะวิมังสาก็คือคนเราจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีการ
ค่ะ
ตรึกตรองในเหตุผลของสิ่งนั้นที่เราจะทำนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้องมีการที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ไม่ลืมตนว่าเรา สร้างกันมายังไง มีความพร้อมมายังไงบ้าง
อืมค่ะ
นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ในระบบที่ทางบริษัทนะฮะเราก็ได้ระบบ ISO นะ 9,000 นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้หัวใจของ ISO เองเนี่ยก็คือ Plan Do Check Action
Plan Do Check Action นะคะ
ฮะตัว Plan นี่ก็คือฉันทะ นะฮะ Do ก็คือ
ค่ะ
วิริยะการทำนะฮะจิตตะก็คือการเช็คตรวจสอบนะครับแล้วก็วิมังสาก็คือการมาตรึกตรองไตร่ตรองดู
วิริยะค่ะ อืมค่ะ
action อีกทีหนึ่งนะฮะเราก็ใช้ระบบนี้ในการที่จะสอนลูกน้องให้ทำงานครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นหลักธรรมะควบคู่ไปกับหลักทางโลกด้วยนะคะ
ครับ
โดยใช้การ plan ก็คือเป็นหลักของฉันทะนะคะ
ครับ
ดูนะคะดู DO ดูนี่ก็เป็นหลักของวิริยะนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนเช็คก็เป็นหลักของจิตตะใช่ไหมคะ
ครับ
action การกระทำก็ใช้หลักของวิมังสานะคะ
ครับ
การมีมนุษยสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคะดิฉันเชื่อแน่ว่าทางคุณสมปิติเนี่ย
ครับ
ทำธุรกิจมาเนี่ยต้องเจอวิกฤตแน่นอนค่ะ
ครับ
นะคะ ผ่านจุดวิกฤตนั้นมาได้เนี่ยคุณสมปิติ ใช้หลักการอะไรคะที่มาแก้ไข นะคะอาจจะเป็นหลักการทางโลกหรือว่าทางธรรมค่ะ
ในช่วงวิกฤตนะฮะ
ค่ะ
เราทุกคนคงเคยได้ยิน โลโกปัทมังนะฮะพิกาเมตตา นะก็คือเมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะซึ่ง ในช่วงวิกฤตยกตัวอย่างเช่นปี 55 ที่น้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
หลายๆโรงงานก็จะเตรียมความพร้อมโดยการซื้อกระสอบทรายนะฮะกั้นทำเขื่อนต่างๆนะแต่ที่โรงงานของผมนะฮะผม
อืมค่ะค่ะ
ไม่เสียตังค์สักนิด
อืม
นะฮะเพื่อไปใช้จ่ายด้านนี้เลย
แล้วทำยังไงคะณตอนนั้น
นะฮะ ผมก็ คำนวณว่าถ้าเราจะต้องสร้างเขื่อนนะฮะเราจะต้องใช้ปัจจัยใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วเราก็รวบรวมเราก็โอเคเราก็เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาไปซื้อน้ำ
ตอนนั้นคำนวณแล้วเหรอคะอืม
ซื้อข้าวสาร คำนวณหมดแล้วฮะ
วิชาชีพอยู่ใน
ใช่ครับเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องลงทุนถ้าจะทำเขื่อนต่างๆเราต้องลงทุนกี่แสนบาท
หัวเลยนะคะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะเราก็ไปซื้อน้ำ
ค่ะ
ซื้อข้าวสารนะฮะซื้อน้ำปลาซื้อปลากระป๋องนะฮะไปที่โรงงานเหมาซื้อแล้วเราก็ชวนกับลูกน้องว่าเฮ้ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ตุนไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตุนหรอกครับ ไปแจก
อ๋อไปแจกนั่นไงใจบุญอีกค่ะ
ชาวบ้าน ครับ วันอาทิตย์เราก็ขึ้นรถ6ล้อแล้วก็ไปบางปะหันบ้างไปวังน้อยบ้างแล้วก็ไปใ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ชาวบ้าน นะฮะ
ที่โรงงานไม่ท่วม
ที่โรงงานไม่ท่วมเลยปีนั้นไม่ท่วมนะฮะโชคดีครับ
อืมค่ะ ค่ะ โชคดีจริงๆนะคะ
นะฮะเพราะความพร้อมนะฮะความโชคดีแล้วเราก็กับลูกค้าเองนะฮะที่อยู่ทางด้านของโซนอยุธยาก็มีเยอะนะฮะโรงงานญี่ปุ่นในนิคม
ค่ะ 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 ใช่ใช่ค่ะ
นะผมก็ก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยเราก็ส่งรถ6ล้อไปขนแม่พิมพ์ นะแม่พิมพ์ของลูกค้าเอากลับมาเก็บไว้ที่บริษัทก่อน
อ๋อค่ะ แม่พิมพ์จมน้ำเยอะเหมือนกันนะคะณช่วงนั้นค่ะ
ใช่ครับนะฮะเราก็ขนออกมาได้เท่าไหร่เราก็รีบเอาออกมานะมาเก็บไว้รักษาให้ลูกค้าแล้วก็
อืมค่ะ
จัดห้องประชุมเนี่ยเราก็แบ่งเป็นออฟฟิศ
อืมค่ะค่ะค่ะ
นะฮะจัดเป็นออฟฟิศชั่วคราวให้ลูกค้าได้มาใช้ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนเรื่องของหนี้ต่างๆเราก็พักชำระหนี้เลยช่วงนั้น
ค่ะ โอ้ใจดีจริงๆเลยค่ะค่ะ
ก็คือลูกค้า แต่ลูกค้าไม่มีเราไม่เสียหายสักบาทเดียวนะฮะ
อืมค่ะ
หลังจากลูกค้าฟื้นฟูแล้วลูกค้าเหล่านั้นก็เป็นลูกค้าที่ดีที่ทำงานร่วมกับเราด้วยดีตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นลูกค้าเราได้ต่อเนื่องระยะยาวเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็แรงบุญแรงกุศลที่คุณ
ครับ
สมปิติได้ทำไว้อะนะคะมุมมองของทางคุณสมปิตินี่ในเรื่องศีลห้าเนี่ยมองว่า ปฏิบัติได้ยากง่ายประมาณไหนคะ
ศีลห้านะฮะ
ค่ะ
ศีลห้าเราเรียกว่านิจศีล
อืมค่ะ
นะฮะหรือคฤหัสถ์ธรรมนะฮะ
ค่ะ
ปกติแล้วผมว่าก็เป็นศีลที่อยู่ ครองคู่กับมนุษย์นะฮะ
ค่ะ
มาตั้งแต่เริ่มเดิมทีเลย
ค่ะ
นะฮะผมก็คิดว่าการปฏิบัติของศีลห้าเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เรียกว่ายากในการปฏิบัติ
ค่ะ
นะฮะแต่เรียกว่าถ้าบางคนที่ไม่ทำยากในการที่จะเริ่มทำมากกว่า
ใช่ไหมคะยากที่จะเริ่ม
นะฮะ นะฮะแต่ว่าในการที่จะปฏิบัติศีลในการรักษาศีลเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ควรอยู่คู่กับ มนุษย์เราตลอดไปนะฮะ
ค่ะ ตลอดไปเลยนะคะ
นะอย่างที่เขาบอกว่า สีลังโลเกอนุตตลังนะฮะ
อืมค่ะ
ครับศีลเป็นเยี่ยมที่สุดในโลก
อืมค่ะ
นะฮะอันนี้นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้บริหารผู้นี้นะคะมีบาลีมาฝากด้วยนะคะภาษาบาลีข้อคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเนี่ยค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าทางคุณสมปิติเนี่ยมีลูกน้องนะคะในลักษณะที่ว่ามีให้เลือกค่ะเป็นลูกน้องที่
ครับ
เก่งค่ะเก่งเก่งมากทำงานแทนคุณได้กับลูกน้องที่มีคุณธรรมจริยธรรมถ้าให้เลือกจะเลือกประเภทไหนคะ
ครับ อ๋อครับแน่นอนนะฮะคือ
ค่ะ
ถ้าให้ดีนะครับถ้าไม่ให้เลือกให้ดีผมว่าก็น่าจะทั้งสองอย่างนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องเลือกผมก็คิดว่าลูกน้องที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะเลือกไว้ก่อนนะเพราะเหตุว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเกิดมาจาก การหล่อหลอมนะฮะเกิดจากการหล่อหลอม
ค่ะ
นะส่วนความเก่งความสามารถเนี่ยจะเกิดจากความฝึกฝน นะผมคิดว่าการฝึกฝนเนี่ย
อืมค่ะ
น่าจะฝึกได้ง่ายนะส่วนการหล่อหลอมนี่ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายทั้งเขาด้วยเราด้วยถึงจะหล่อหลอมออกมาได้เป็นคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะนะคะคุณธรรมจริยธรรมนะคะลูกน้องเนี่ยจะเกิดจากการหล่อหลอมนะคะส่วนคนที่ทำงานเก่งมีความสามารถเนี่ยจะเกิดจากการฝึกฝนนะคะท่านผู้ชมคะและถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยทางคุณสมปิติ
ครับ
ต้องการให้ทายาทมาสืบสานต่อธุรกิจไหมคะ
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
อืมค่ะ มีในใจแล้วใช่ไหมคะคำตอบเนี่ย
ผมเองนะฮะเกิดมาจากโตมาจากครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่นะฮะอบรมสั่งสอนให้ลูกทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เมื่อตอนที่บ้านก็มีธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อตอนที่ท่าน กำลังจะตัดสินใจนะในการที่จะให้ลูกมาสืบสานธุรกิจท่านก็เรียกลูกมาถามทุกคนเหมือนกันนะฮะว่าจะเอาไหมเอาไหมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ณขณะนั้นผมก็ตอบคุณพ่อว่า
ว่ายังไงคะ <chuckles> อ๋อเหรอคะ
เอาไม่ละครับ ผมเรียนมานะฮะผมก็
ไม่กลัวท่านเสียใจเหรอคะ
เอาไม่หรอกครับเพราะว่าท่านก็มีลูกหลายคน
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องที่เก่งๆเยอะก็ช่วยดูแล
ค่ะ ค่ะ คุณสมปิตินี่คนที่เท่าไรคะ
ได้แทน ผมเป็นคนที่ 5คนที่5ยังมีน้องอีกคนหนึ่งครับ
คนที่ 5 อืม ยังมีอีกนะคะ ค่ะ
นะฮะซึ่งก็คิดว่า คุณพ่อสอนมาด้วยแนวทางแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
ซึ่งทำให้เรามีความเข้าใจนะฮะในการที่จะ ทำงานแล้วทำงานในสิ่งที่ชอบ
ค่ะ
นะฮะเช่นเดียวกัน ทายาทของผมนะฮะ เราก็อบรมลูกในลักษณะนี้นะปัจจุบันลูกคนโตก็ศึกษาแพทย์
ค่ะ ค่ะ
นะอยู่ที่ศิริราชพยาบาลนะอยู่ชั้นปีที่5แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าในอนาคตเขาก็จะมีอนาคตที่ดีของเขานะเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งผมว่าเขาก็น่าจะมีความภูมิใจนะในระดับ
ค่ะ
ของเขาเองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะคนละฟีลกับคุณพ่อเลยนะคะ
ฮะไม่มีปัญหาครับส่วนลูกคนเล็กก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหิดลเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะเขาก็มีเป้าหมายในชีวิตเขาเองเหมือนกัน
ค่ะ
นะผมก็คิดว่า ก่อนที่จะ ตัดสินใจว่าจะมีลูกหลานสืบทอดไหมนะฮะ
ค่ะ
ผมปัจจุบันก็เตรียมความพร้อมของธุรกิจของเรานะฮะให้พร้อมที่สุดนะฮะโดยที่
ค่ะ
วางระบบต่างๆให้เรียบร้อยนะฮะโดยใช้หลักในการบริหารนะฮะที่ควรจะเป็นนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
และเมื่อเราคิดว่าเรามีความพร้อมถึงณขณะนั้นเนี่ย เมื่อเราได้ถามเราก็จะต้องถามกับเจ้าตัว
ค่ะ
นะฮะซึ่งต้องถามลูกว่าจะเอาไหมเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะ ผมคิดว่าณเวลานั้นก็จะได้ความตอบที่พอใจกันทั้งสองฝ่าย
อืมค่ะ
นะฮะมากกว่าที่เราจะไปตั้งความหวังแล้วก็ไปคาดหวังไว้ว่า
ค่ะ
เขาจะต้องดูแลนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดของคนรุ่นใหม่ทีเดียวนะคะ คำว่าความพร้อมของทางคุณสมปิติเนี่ย ความพร้อมเนี่ยประมาณไหนคะ พร้อมทุกเมื่อ พร้อมทุกวินาที เพื่อที่จะต่อสู้หรือว่าเผชิญกับปัญหาได้ตลอดคะ ค่ะ
โอเคครับความพร้อมที่ผมหมายถึงนะฮะคือ
ค่ะ
ปกติเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะทุกคนจะบอกว่าเราจะต้องมีความพร้อมอย่างนั้นนะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยความพร้อมของผมหมายถึงว่าการมีสติ นะฮะในการที่จะ
อืมค่ะการมีสติ
ทำอะไรก็แล้วแต่สักอย่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สติเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรติดอยู่กับเราตลอดนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรแล้วแล้วเรามีสตินะฮะนั่นคือที่มาของผมคิดว่าของหลักของสัจธรรมทั้งปวงนะครับ
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดอยู่ที่สติครับ
ค่ะ แล้วก็ทราบมาว่าทางคุณสมปิตินี่ก็ชอบเข้าวัดเข้าวานะคะ
นะครับ
มีไปปฏิบัติธรรมอะไรที่ไหนบ้างไหมคะในช่วงเวลาว่างหรือว่าเป็นเวลาที่หลังจากเลิกงานแล้วเป็นช่วง Long weekend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับก็เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะฮะเราก็
ค่ะ ค่ะ
ไปปฏิบัติธรรมกันบ่อยนะฮะผมกับครอบครัวกับภรรยานะฮะก็จะไป
ค่ะ ค่ะ
ยุวธิกะธรรมสมาคมบ้างนะยุวพุทธนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่
อืมค่ะ
นะฮะ อีกหลายๆที่ที่ชลบุรีบ้างนะฮะที่เพชรบูรณ์บ้าง
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ
โรงงานนี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
บางนาตราดนะกิโลเมตร 23ครับ
กมอ๋อ23 ใกล้ๆใกล้ๆบริษัท TOA
ครับผมด้านหลังครับ
ใช่ไหมคะแถวนั้นก็อ๋ออยู่ด้านหลังตรงซอย
ครับ ครับ
ABAC ใช่ไหมคะ
ซอยวัดเสาธงกลางครับ
ค่ะค่ะที่เข้าไปมหาวิทยาลัยของอ๋อค่ะ
ด้านหลัง TOA เลยนะฮะได้ครับทาง ABAC ก็เข้าได้ใช่ครับใช่ครับ
ทางนั้นก็ได้ใช่ไหมคะโอ้วันหลังจะต้องมีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงงานนะคะ
ครับยินดีครับเรียนเชิญครับ
ค่ะและในช่วง AEC กำลังใกล้จะเข้ามาถึงในปลายปีเนี้ยนะคะ
ครับ
คุณสมปิติเนี่ยมีการวางแผนรับมือยังไงบ้างคะในธุรกิจของทางคุณสมปิติเนี่ยค่ะ
ครับ ก็AEC นะฮะที่กำลังจะเข้ามาถึงนะฮะในปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องเตรียมทั้งหมดนะฮะก็คือ ความพร้อมของบุคลากร
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็
เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
นหลักสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
ค่ะ
วัฒนธรรม
ค่ะ
ภาษานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความสามารถในการที่จะ ทำตามระเบียบต่างๆข้อกำหนดต่างๆนะครับนั่นเป็นข้อที่1นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาก็เรื่องของเทคโนโลยี นะฮะเพราะว่าเมื่อ
ค่ะ
AEC มาถึงแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะฮะเทคโนโลยีบางอย่างนะเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพหรือปริมาณครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็แล้ว ถ้าเกิดมองย้อนไปนะคะที่โรงงานทางคุณสมปิติเนี่ย
ครับ
ก่อตั้งมานะคะ
ครับ
ณ ณตอนนั้นน่ะ คิดไหมคะว่า เราน้ำพักน้ำแรงของเราเองเนี่ยนะคะที่ทำมาจนถึงทุกวันเนี้ย โดยที่มีหลักธรรมะนะคะหลักธรรมะที่ประยุกต์ใช้นะคะหรืออาจจะเป็นธรรมะโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งทางคุณสมปิติเนี่ย ก็ได้ใช้ในการ เป็นอิทธิบาท4ใช่ไหมคะซึ่งมีฉันทะนะคะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะแล้วทางคุณสมปิติมองว่า ในลักษณะของธรรมะเนี่ย มีอะไรที่จะบอกกล่าวท่านผู้ชมไหมคะว่าสามารถนำไปใช้กับธุรกิจของท่านผู้ชมได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็
ค่ะ
ผมคิดว่า โดยทั่วๆไปนะฮะ ในแต่ละท่านก็จะมีหลักธรรมะของตนเองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ที่ผมใช้หลักของอิทธิบาทสี่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นหลักอิทธิบาทสี่เนี่ยเป็น หลักธรรมที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็จะรวมลงมาอยู่ ในฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี้
ค่ะ
นะฮะแต่อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า คนเราเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะฮะหลักสำคัญเลยคือตัวฉันทะ นะฮะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจเรียนหนังสือนะครับเราก็จะเรียนเก่ง
อืมค่ะ
ถ้าเราตั้งใจจะจีบผู้หญิงเราก็จะได้แฟน
อืมค่ะ
นะฮะนั่นมาจากความตั้งใจเสมอ
ค่ะ
นะฮะเริ่มเดิมทีเนี่ยผมก็ได้หลักความตั้งใจเนี่ยนะฮะมาจากคุณพ่อ
ค่ะ
นะคุณพ่อก็จะสอนว่าทำอะไรนะต้องตั้งใจ
ตั้งใจไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
นะต้องตั้งใจไว้ก่อนนี่เป็นอันดับแรก
ค่ะ
นะผมสมัยนั้นยังไม่ได้ศึกษาธรรมะหรอกครับก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราก็ตั้งใจทำ
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
นะก็คิดว่า มนุษย์ทุกคนน่าจะประสบความสำเร็จได้ถ้า มีหลักธรรมนะสักหนึ่งอย่างนะในตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีหลักธรรมะประจำใจนะคะแล้วถามอีกนิดนึงค่ะว่า
ครับ
พระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางคุณสมปิติ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะพอจะบอกท่านผู้ชมได้ไหมคะผู้บริหารท่านนี้นะคะ
โอ้ผม
พอจะนึกออกไหมคะ
<laughs> คงตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วฮะ
เด็กๆเรียนเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นก็ เราก็เข้าชมรมพุทธศาสนา
อ๋อนั่นไงคะ
นะฮะแล้วก็นั่งสมาธิ
ค่ะ
นะฮะตักบาตรทุกวันพุธที่จุฬานะฮะจะมีสระน้ำนะฮะรอบสระน้ำก็จะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเริ่มเรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะตอนนั้น
ครับนะฮะ
ซึมซับได้เยอะไหมคะณตอนนั้นเรารู้สึกว่า โปร่งใสไหมคะแล้วก็มีความรู้ซึ้งในรสพระธรรมขนาดไหนคะ
ก็การฝึกนะฮะสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรียนหนังสือได้ดี
อืมค่ะ
นะฮะทำให้เรียนหนังสือได้ดีแล้วเราก็ชวนเพื่อนๆนะฮะเข้าชมรมพุทธ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็ดีใจอย่างหนึ่งในชีวิตนะฮะก็คือได้ชวนเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ชื่อสมคิดนะครับ
อืมค่ะ
เข้าชมรมพุทธปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็บวชเป็นพระภิกษุตลอดชีวิตแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็เป็นมุมมองของผู้บริหารท่านนี้นะคะคุณสมปิติอัศวรุ่งเรืองค่ะซึ่งใช้หลักธรรมะนะคะอิทธิบาท4ฉันทะนะคะมีความตั้งใจนะคะซึ่งไปควบคู่กับของ ISO นะคะก็คือการ plan PLAN ค่ะแล้วก็วิริยะนะคะวิริยะเป็นความภาคเพียรค่ะซึ่งก็จะไปแมทกับตัวคำว่า do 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 นะคะจิตตะความรับผิดชอบความเอาใจใส่ค่ะจะไปแมทกับหลัก ISO คือ check CHECK นะคะแล้วก็วิมังสามีมนุษยสัมพันธ์นะคะการ action ค่ะเป็นการกระทำอะไรก็แล้วแต่การมีมนุษยสัมพันธ์ก็เป็นด่านแรกนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมีเพื่อนนะคะมีเพื่อนพ้องนะคะเพื่อนในโลกพระพุทธศาสนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณคุณสมปิติอัศวรุ่งเรืองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเมทเทคเพลตติ้งจำกัดค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ตรวจสอบ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะที่ 026757696 ในรายการธรรมะกับ CEO ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ดิฉันสุพนาภัทรเมธาวรกุล พร้อมทีมงานก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ